มีความสุขกันทุกคน วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศก็แจ่มตะวันก็ สาดแสงได้เช้า วันนี้สองสามวันก่อนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ฝนฟ้าคงจะไม่ลง ทุกวันนี้ดินฟ้าอากาศนี่เปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียว สองสามวันก่อนเห็นว่าลูกเห็บลงอยู่ที่แถวแถวพิมาย บ้านเรือนพังไปก็ตั้งหลายหลังบอกงั้น เห็บลงไปเยอะ คงจะเป็นสภาพที่ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงไปมาก โชคดีที่วัดของเราฝนก็ตกหนักอยู่ สักชั่วโมงแต่ไม่ค่อยมีพายุเท่าไหร่ เป็นบุญเป็นอานิสงส์ใหญ่ไม่ได้ โดนพายุพัง แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมา เรารีบรู้กายรู้ใจของเราตั้งแต่ตื่นขึ้น ทุกเรื่อง อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาขณะร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่ ถ้าหมดสภาพแข็งแรงแล้วก็ อยากที่จะแก้ไขได้ เราก็ต้องพยายามดูรู้แก้ไขขณะยังมีกำลังกายที่เข้มแข็ง ท่านถึงบอกว่าให้ฝึกฝึกปฏิบัติขัดเกลาขณะที่ยังมีกำลังกายอยู่ ถ้ากำลังกายอ่อนแอลงก็ให้ได้เสวยผล การละความอยากก็เหมือนกัน อายุน้อยๆร่างกายกำลังต้องการอาหารการอยู่มา พัฒนาร่างกายเรามาดับความอยากละความอยากที่เกิดจากตัววิญญาณ เกิดจากใจถึงเป็นการฝืนมากทีเดียว เราดับความอยากได้เปลี่ยนเป็นการเป็นความต้องการของสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทน ความอยากที่เกิดจากใจอยากในอาหารการอยู่การ กินการขบการฉันอยากมาให้กายของเรา ใจของเราต้องการสิ่งโน้นใจของเราต้องการสิ่งนี้เราก็พยายามหยุดพยายามดับ หนุนกำลังปัญญาเข้าไปพิจารณาเข้าไปเอา มาให้กายแทน ไม่ใช่ว่าไม่ให้เอา ไม่ใช่ว่าไม่ให้คิด ใจที่ยังเกิดอยู่เราก็พยายามดับพยายามหยุด หนุนกำลังสติของ ปัญญาของเราเข้าไปทำหน้าที่แทน ส่วนความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเขาเกิดอย่างไรเขาก่อตัวอย่างไรใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรเป็นสิ่งเดียวกันได้อย่างไรตรงนี้แหละ สำคัญมากทีเดียว ถ้ากำลังสติไม่เพียงพอการเจริญสติไม่มียากที่จะเข้าใจตรงนี้ เพราะว่ากิเลสต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆตัวจิตวิญญาณเขาก็ไม่ยอมเผยตัวง่ายๆตัวขันธ์ห้าเขาก็ไม่ยอมจำนนง่ายๆมีอยู่ในกายของเราเป็นโรงละคร ตัวโน่นมาแสดงตัวนี้มาแสดง ผู้กำกับตัวสติตัวปัญญามันไม่ค่อยเข้มแข็งหรือไม่มีเลยเขาก็ลุมยำเราตลอด เราต้องมาแก้ไขชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนมองเห็นหนทางนั่นแหละถึงจะคลายความหลงได้ ถึงคลายความหลงไม่ได้ก็ขอให้อยู่ในกองบุญ อยู่ในอานิสงส์แห่งบุญ <coughs> วันวันเดือนนี้ก็เดือนมีนาเริ่มต้นเดือนมีนาวันที่หนึ่งเนาะ หนึ่งเมษายนย้อนหลังแล้วแก่แล้วกลับไปกลับมาแล้ว อายุมาก <coughs> ความจำไม่ค่อยดีเหมือนท่านเจ้าคุณ วันที่หนึ่งเมษาวันใกล้จะถึงวันที่สี่ วันที่สี่เมษายนก็ประมาณสักสองสามโมงเช้า ทางโรงพยาบาล ศูนย์ขอนแก่นจะได้นำ รถมารับบริจาคเลือด ญาติโยมเราพระชีเราอยากต้องการที่จะไปบริจาคเลือดก็อยู่ที่ วิหารธรรมเอ่อดูที่วิหารเอ่อปางประสูติเอาในวิหารเลยเอาโต๊ะเอาเตียงมาตั้ง ญาติโยมเราอยากจะบริจาคทานเลือด ก็ขอเชิญแต่คืนนั้นต้องพักผ่อนให้เต็มที่ คืนนั้นต้องพักผ่อนให้เต็มที่ลูกๆหลานๆนักศึกษาเราก็ชวนกันนะ ชวนพี่ชวนน้องชวนเพื่อนมาบริจาคเลือดกัน หนุ่มๆสาวๆในมหาวิทยาลัย ที่พากันมาเยอะมาบริจาคเลือดกัน ชาวบ้านเราพี่น้องเราอยากจะมาร่วมบริจาค หน่วยบริจาคก็ถ้ามีญาติโยมมาบริจาคกันเยอะก็จะให้มาตั้งเป็นประจำแต่ละเดือนแต่ละเดือน มาคอยรับบริจาคเลือดการถ่ายเทเลือด คนที่จะบริจาคเลือดต้องเป็นบุคคลที่อายุประมาณสักสิบห้าปีขึ้นไป สักสิบห้าปีขึ้นไป ไม่เป็นโรค เบาหวานไม่เป็นโรคเอดส์ไม่เป็น นั่นเป็นโรคประจำตัว นอนหลับให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำใจให้สบายทำใจให้สบายนี่ต้องฝึกเนาะถ้าไม่ฝึกมันไม่สบาย ต้องฝึกดับความเกิดละความเกิด ดับกิเลสละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดจด เมื่อวานนี้ก็เป็นวัน วัน วันจันทร์หรือวันอังคารวันจันทร์ วันจันทร์ โยมที่จะน้อมนำเอา องค์พระโมคคัลลานะสารีบุตรก็ได้อัญเชิญมาตั้งอยู่ที่ ศาลา ด้านหน้าศาลาองค์พระธรรมจักร ของเรา ว่าจะทำพิธีมอบถวายวันที่สิบสามเมษายน ท่านก็ได้เชิญผู้ว่า เชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมถวาย มาทำพิธีเป็นอานิสงส์ของทางวัดเป็นอานิสงส์ของสถานที่ เพราะว่าพระโมคคัลลานะสารีบุตรองค์นี้สององค์นี้มีคนว่าจ้างทำ แต่ เขาไม่ไปเอาเขาไม่ไปเอา ท่านก็เลยจะพากันทำผ้าป่าเพื่อที่จะได้หางบหาทุน ค่า ก้อนยกแทนเอามาถวายร่วมกัน ที่วัด ป่าของเรา ก็คงจะมีอานิสงส์อยู่ที่นี่ เพราะว่าพระหยกใหญ่ก็อยู่ที่นี่คู่บารมี พระหยกใหญ่พระโมคคัลลานะสารีบุตรท่านก็คงจะไม่อยากจะไปที่ไหน ก็คงอยากจะมาอยู่ที่นี่เพราะเป็นหยกด้วยกัน หยกขาวใหญ่ หยกขาวหยกเขียวหยกขาวใหญ่พระโมคคัลลานะสารีบุตรก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซน มีโอกาสพวกเราก็จะได้ร่วมบุญกันเห็นว่าจะ นำกองผ้าป่าจากกรุงเทพพากันมาร่วมถวาย ได้งบได้ทุนเท่าไหร่ก็จะได้เป็นค่ายกค่า ก้อนยกมูลค่าของยก ส่วนที่เหลือก็จะได้มอบถวายไว้กับวัดว่างั้น ก็ไม่มี พระยกใหญ่เท่าที่มีมาก็มีมาที่นี่ แต่คนสั่งคนทำก็ไปสั่งไปทำเอาไว้แต่ไม่สามารถที่จะรับเอาไปได้ ก็เลย มา ประดิษฐานที่วัดของเรา เห็นว่าติดต่อมาตั้งสองปีก่อน สองปีก่อนเพิ่งจะได้เอามาปีนี้ปีปีกายนี้หลวงพ่อก็ยังยังรับไม่ได้ยังยังไม่รับปีนี้ก็เลย อนุเคราะห์ให้อนุเคราะห์ให้ไม่เป็นไร พวกเราก็มีโอกาสได้ร่วมบุญกัน อะไรก็จะปิดกั้นเอาไว้ไม่อยู่หรอกถ้าอานิสงส์ผลบุญผลทานของเราเต็ม พระยกใหญ่ก็มีคู่บารมี นี่พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าก็มี คู่บุญบารมีของท่านคือพระโมคคัลลานะสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวา ที่ช่วยกันเผยแผ่ เผยแพร่เผยแผ่ ธรรม คนหนึ่งมีฤทธิ์เดชมากได้อภิญญาสมาบัติ ล่องหน ดำดิน เหาะไปบนอากาศลงนรกลงสวรรค์ได้หมด ไอ้ส่วนอีกคนหนึ่งก็ปัญญาเป็นเลิศ ขณะนั่งฟังธรรมของพระพุทธองค์อยู่ที่อยู่ที่ถ้ำอะอะไรนะสุรกตาหรืออะไรที่ขึ้นเขาชิดคิชกูฏ ตรงนั้นท่านเจ้าคุณเคยไปนั่งอยู่ เคยไปนั่งอย่าง ไปมาแล้ว ก่อนที่จะขึ้นถึงที่ประทับของพระพุทธองค์อยู่บนยอดเขาคิชกูฏ หลวงพ่อก็ได้ไปเหมือนกัน แต่ได้นั่งเสลี่ยงหามขึ้นไปเอา ไปไม่ไหวเดินไม่ไหว ให้แขกหามหามเสลี่ยง หามเสลี่ยงไม่ได้ขึ้นข้างบนนะเขาหาม หามเหมือนกับหาบตะกร้านะหามคนละข้าง แกว่งตรงเตงตรงเตงตรงเตงไปเอาการอยู่เหมือนกัน ที่ ประเทศอินเดีย รัฐอะไรนะรัฐพิหารนะรัฐพิหารเป็นรัฐที่ลำบากที่สุด เป็นรัฐที่ยากจนที่สุด ขอทานนี่เต็มไปหมด เห็นแล้วก็น่าสงสาร พระพุทธองค์ท่านถึงได้เกิดอยู่ในประเทศที่มีหลากหลาย หลากหลายชนชั้นวรรณะ ที่ประเทศอินเดียถึงได้แบ่งชั้นชนชั้นวรรณะกันทั้งสามสี่วรรณะ วรรณะกษัตริย์วรรณะแพทย์วรรณะสูตรวรรณะพราหมณ์ วรรณะสูตรนี่ต่ำสุด เป็นคน ดำเมี่ยมเลย เห็นแล้วก็ลำบาก แต่เห็นสภาพ ประเทศอินเดียก็เป็นเทศเป็นประเทศที่ร่ำรวยอีกด้วยนะคนรวยก็รวยใช่จนล้นฟ้าคนจนก็จนใช่จนไม่มีอะไรจะกิน นี่ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านถึงได้มาเกิดอยู่ในชมพูทวีปได้มาแก้ไขแต่ก็แก้ไขไม่ได้ เพราะว่าก็ได้เป็นบางส่วน ได้เป็นบางส่วน ชาวอินเดียก็ยังนับถือเอ เอพราหมณ์อยู่ เยอะ นับถือพราหมณ์นับถือเจ้าแม่กากีกาลี ฆ่าแพะตัดคอแพะเอาเลือดสังเวยแม่กาลีแดงฉานไปทั่ว ตามเทวาลัยต่างๆเห็นแล้วก็ สลดสังเวชเหมือนกัน เดินไปอินเดียเนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ยกับระเบิดเยอะ กับระเบิดเนี่ยว่างเต็มไปหมด รู้จักไหมกับระเบิด อุจจาระนั่นแหละ วางไปเนี่ยถ้าเดินไม่ระวังเนี่ยเหยียบสเปะสปะ เดินไปที่ไหนก็ มันไม่ค่อยจะมีห้องส้วมห้องน้ำเท่าไหร่จอดรถกลางทาง บางทีก็นั่งถ่ายนั่งเยี่ยวอยู่กลางทางรถเราวิ่งไปก็ยกมือโบกให้ มันเป็นประเทศที่หลากหลายน่าดู สภาวะบังคับเหตุการณ์บังคับ เราเป็นบุคคลที่โชคดีได้เกิดมาในเมืองไทย แล้วก็เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นหลักชัย ทุกศาสนานั้นดีหมดอย่าว่าไม่ดีดีหมดทุกศาสนาศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่เราเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของศาสนา บางทีก็ไปยึดเอาเปลือกเอากระพี้ เข้าไม่ถึงแก่น เหมือนกับ เราเดินทางยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องพยายาม เราต้องพยายามเข้าให้ถึงแก่นของศาสนาที่แท้จริง ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องชีวิตของเรา สอนเรื่องกายของเราเรื่องใจของเรากายของเรามีอะไรบ้างที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ การเกิดของวิญญาณลักษณะการเกิดเป็นอย่างไรการเกิดของอาการของวิญญาณเป็นอย่างไร ทำไมวิญญาณถึงเกิดกิเลสวิญญาณหรือใจใจหรือวิญญาณก็ บางคนก็เรียกคนละอย่างกันแต่ตัวเดียวกันนั่นแหละ ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ใจที่คลายออกจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไรเราต้องดูรู้ให้ละเอียด การดับความอยากความเกิดนั่นแหละความเกิดนั่นแหละ ใหม่ๆก็อาจจะฝืนท่านถึงว่าเป็นการทวนเป็นการสวนกระแสกิเลส เรามุ่งพิจารณาแก้ไขปรับปรุง ฝักใฝ่สนใจขยันหมั่นเพียร ไม่ใช่เกียจคร้านเราต้องขยันหมั่นเพียร อันนี้ส่งผลบุญผลทานก็มาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง ส่งผลมาถึงปัจจุบันเราก็ดำเนินเดินปัญญาต่อ ให้รู้ความเป็นจริงในชีวิตของตัวเราเอง ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย กลางโรงหนังกลางตลาด เราต้องพยายามดูใจรู้ใจต่อไปข้างหน้าก็ปรับสภาพใจถ้าเขาคลายความหลงได้ดับความเกิดได้ปรับสภาพใจให้เขารับรู้ อะไรผิดถูกชั่วดีอย่างไรสติปัญญาไปแก้ไข ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านนี่แหละยิ่งสร้างตบะบารมีอย่างดี เราจะไปห้ามคนโน้นคิดไม่ได้คนนี้คิดไม่ได้เพราะใจเขายังคิดอยู่ คนโน้นว่าเราอย่างนี้คนนี้ว่าเราอย่างนั้น มันคิดเออเองเออเองไปเองถึงเขาจะว่าเราก็เป็นเรื่องของเขานี่เราห้ามเขาคิดไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นกรรมของเขา เรามาจัดการจิตของเราเพียงแค่รับรู้รับทราบเขามาว่าเราเออสาธุเราได้ฟังธรรมเราโกรธให้เขาหรือเปล่านะได้กำไรอีก เราเห็นสิ่งดีๆแล้วใจของเราเกิดความยินดีหรือว่าเกิดความอยากเกิดกิเลสหรือเปล่าเราก็ดูใจใจไม่เกิดกิเลสนะเราก็ได้ฟังธรรม แสดงว่าใจของเราไม่เกิด ถ้าใจของเราจะเกิด เราก็ดับมาถ้าเราต้องการสิ่งนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เอาปัญญาไปเอาสิ จะเอามากเอาน้อยทำมากทำน้อยก็ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ ความคิดผุดขึ้นมาเราก็สังเกตดูวิเคราะห์ดูยิ่งสนุกมีความสุข เราช่วยกันในสถานที่ของเรา ให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรม ทางสามเณรก็ท่านอาจารย์จิตก็พาปลูกต้น วาสนากันนะ ปลูกให้เสร็จฝนตกฝนหล่วงลงมาฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกันช่วยกัน มาวัดเราเกียจคร้านและใช้การไม่ได้ แทนที่จะมาสร้างบุญสร้างอานิสงส์หอบเอาความเกียจคร้านมาไว้ที่วัดก็ไม่ไหว ยิ่งพระยิ่งชีเราก็สร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบช่วยกัน ชีเราว่างๆวันนี้ก็พากันไปทำความสะอาดที่น้ำตก หลัง พระยกใหญ่เลยนะเพราะว่า จะบวชวันที่สี่ที่ห้านี่ก็พระนาคก็จะมาบวชกันสามสิบกว่าคนสามสิบกว่าท่าน ก็จะได้มีที่พักที่อาศัย พระเราก็เร่งทำ เคลียร์เรื่องน้ำตกให้เสร็จ ห้องส้วมห้องน้ำยังไม่เสร็จก็ไปทำให้มันเสร็จเสีย ก็จะได้ช่วยช่วยกัน สามเณรเราก็พากันปลูกต้นวาสนาแล้วก็พากันเอาใบไม้ไปลงถังใหญ่ที่ ขอบบ่อที่สระ จะได้หมักปุ๋ยหมักปลูกต้นดอกไม้ให้คมสะพานเอาไว้ในวันข้างหน้าจะได้สวยได้งาม ทำให้สวยให้งามให้น่าอยู่น่าอาศัยกันถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครเขาจะช่วย เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็ช่วยกัน อนุเคราะห์กันอะไรขาดตกบกพร่องเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่แนะแนวทางให้อาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ถึงเราไม่ได้สร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็ขอให้สร้างความรู้ตัวขณะที่กำลังนั่งฟังอยู่นี่แหละ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกวิธีการแนวทาง จะรู้กายของเราให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันเอาลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสักสองสามเที่ยว เสียงก็สักแต่ว่าเสียง ความรู้สึกรับรู้เวลาลมกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน หายใจก็จะไปบังคับลมหายใจ หายใจให้เป็นธรรมชาติหายใจให้เป็นปกติ การสูดลมหายใจยาวหายออก ยาวเข้ายาวกายของเราก็สบายขึ้นเยอะสงบตั้งมั่นขึ้นใจของเราก็จะสงบความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจนั้นเขาเรียกว่าสติรู้กาย ทำอย่างไรเราถึงจะรู้ทั้งขณะลมหายใจเข้าทั้งขณะลมหายใจออกให้ต่อเนื่องกันเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินความรู้ตัวสติสัมปชัญญะก็จะต่อเนื่องจากครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเป็นสี่ครั้งห้าครั้งเป็นนาทีสองนาทีสามนาที จนเป็นชั่วโมง จนเป็นวันจนรู้เท่าทันใจ เอาไปควบคุมใจดูแลใจจนเป็นอัตโนมัติจากสติครั้งหนึ่งสองครั้งจนเป็นมหาสติจนเป็นต่อเนื่อง ถ้าสังเกตใจกับอาการของใจแยกออกจากกันได้ตามดูรู้เห็นกำลังสติก็จะเริ่มเป็นมหาสติ จากมหาสติก็จะค้นคว้าสร้างขึ้นมาเอาไปใช้จนเป็นปัญญาใหม่ๆก็สร้างขึ้นใช้ก่อน แล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์แล้วก็เอาไปทำงานแล้วก็เอาไปละกิเลสเอาไปอบรมใจ แต่เวลานี้การสร้างก็ยังมีนิดเดียวมันจะเอาไปใช้ได้ยังไง มีแต่ความพลั้งเผลอ มีแต่ความคิดเก่าปัญญาเก่ามันเล่นงานอยู่ตลอดเวลาของเขาก็หาเหตุหาผลเหมือนกันของเขาก็ถูกเหมือนกัน ถูกระดับของสมมุติแต่มันยังถูกอยู่ในความหลงอยู่ เราต้องสังเกตวิเคราะห์จนคลายได้ตามดูได้ใจว่างรับรู้ได้การเกิดของใจเราดับได้ กำลังปัญญาฝ่ายดับปัญญา สติปัญญาฝ่ายตามดูตามรู้ตามเห็นตามทำความเข้าใจแล้วก็ปัญญาฝ่ายละอีก ปัญญาเอาฝ่ายเอาไปใช้อีกละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกมันมีตั้งเยอะแยะอยู่ในกายของเรา เราจะพากันปล่อยปละละเลยผิดก็ผิดทั้งก้อนถูกก็ถูกทั้งก้อนหมุนกันไปอยู่อย่างนั้นนั่นก็เลยไม่เข้าใจในชีวิตของตัวเรา ถึงอย่างน้อยๆก็พยายามให้อยู่ใน คุณงามความดีให้อยู่ในกองบุญกองกองกุศลเอาไว้ก็ยังดีดีกว่าไม่ทำอ้าวสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อกันทุกอิริยาบถนะ